สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สสส และสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะ ทุกท่านอยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันอนุมาสิงห์กวางค่ะดำเนินรายการร่วมกับผอ.พรหมินทร์กันทิยะผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ๋อค่ะวันนี้เราก็เหมือนกับว่าเน้นย้ำอีกเรียกว่าอีกเทปหนึ่งแล้วในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็รวมถึงผลกระทบรวมถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการดื่มแล้วขับนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องความสูญเสียมากกว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่า ถ้าคนอื่นเขาจะโปรโมทยังไงเขาจะขายยังไงก็ไม่สำคัญเท่าหรอก
อืม
เท่ากับคนที่ได้รับผลกระทบหรือความสูญเสีย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ในในประเทศไทยเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบจากเครื่องแอลกอฮอล์ค่อนข้างมาก นะทั้งในมิติของบุคคลนะที่ดื่มแล้วเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ค่ะ
เราในส่วนของครอบครัว เวลามีคนดื่มสุราในครอบครัวแล้วก็ไปก่อให้เกิดปัญหาสร้างความเสียหายซึ่ง ความสุขที่อยากจะให้มีก็ไม่มีซะแล้วนะก็บางครั้งก็ไปก่อให้เกิดเหตุทะเลาะเบาะแว้ง ฆ่าฟันกันหรือแม้กระทั่งไป ทำร้ายคนอื่น ถึงขั้นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นโรงขึ้นศาลนะฮะก็ชีวิตก็ไม่ได้มีความสุข
เพราะบางคนคิดว่าเหมือนกับแค่ดื่มไม่เป็นไรหรอก
นี่คือผลกระทบ ก็คำพูดพวกนี้เป็นคำพูดที่ปรากฏอยู่กับสังคมไทยมานานนะ นิดเดียวนะฮะก็แค่คือสมัยก่อนเขายังมีแม้กระทั่งแก้วเดียวขวดเดียว
ค่ะ
นะ เอ่อ นิดหน่อยประเมินความเสี่ยง
ค่ะ
อย่างบางคนน่ะจะออกเดินทางไป ไปร่วมงานเพื่อนเนี่ยไปร่วมงานเฉลิมฉลอง อย่างอื่นเตรียมหมดนะ เสื้อผ้าหน้าผมนะฮะ
เป๊ะหมดเลย
เป๊ะหมดเลยแต่ไม่มีการวางแผนเลยว่าไอ้ขาไปขากลับเนี่ย
อืม
จะทำยังไงแล้วถ้าเกิด
ขาไปขาไปขับไปคนเดียวแต่ลืมว่าถ้าตัวเองไปเจอหน้างานแล้วตัวเองดื่มจะกลับยังไง
ใช่ อ่า ใช่ ดังนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆว่าบางคนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อไปดื่ม ฉลองเสร็จเนี่ย แล้วก็ขากลับก็เกิดอุบัติเหตุสูญเสียไปอย่างล่าสุดข่าวที่ผมได้ยินเนี่ยเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
ระดับพันตำรวจเอกนะ ก็เกษียณแล้วนะ
ค่ะ
เกษียณแล้วแล้วก็ ไปงานเลี้ยงฉลองรุ่นอ่ะ เสร็จแล้วก็ขากลับก็เดินทางกลับ ก็ ชีวิตทั้งชีวิตที่ผ่านมาน่ะผ่านร้อนผ่านหนาวไปเยอะน่ะ ไม่ ไม่เป็นไร แต่มาเสียท่ากับไปงานเลี้ยงครั้งเดียวสุดท้ายเนี่ย ก่อให้เกิดปัญหาถึงขั้นขับรถชนต้นไม้เสียชีวิตเลย
คนนั้นใช่ไหมคนที่ดื่มคนนั้นค่ะ
เออคนที่ดื่มคือแปลว่าไงฮะคนเรานะฮะสามารถที่จะรอดพ้นอะไรได้มาเยอะก็จริงแต่บางครั้งการที่จะเอาเอ่อชีวิตรอดจากภัยจากน้ำเมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพึงคิด ว่าเราจะเอาที่เราไปเสี่ยงกับมันไหม นะ ซึ่งบางคนเขาก็เลือกไม่เสี่ยงนะ เขาก็ตัดสินใจเลิก นะไม่ดื่มซะดีกว่า
อืม
แล้วก็ไปป้องกันด้วยวิธีอื่นด้วยนะ
เพราะว่ายิ่งช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงของเรียกว่าเข้าพรรษาด้วย อย่างที่เราบอกช่วงสามเดือนนี้ถือเป็นโอกาสดีในการลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นช่วงที่หลายครอบครัวดีอกดีใจที่คุณพ่อคุณแม่เลิกดื่มลูกหลานหลายคนก็ดีอกดีใจที่จะมีเงินค่าขนมเหลือเข้าบ้านมาบ้างนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ช่วงก่อนๆนะฮะก็ก็เวลาเข้าบ้านมาจะเห็น คุณพ่อหิ้วถุงพลาสติกเข้าบ้านมานะวิ่งไปด้วยความดีใจที่ไหนได้ยินเสียงขวดก้องแก้งก้องแก้งนะฮะ
อืม ตอนแรกนึกว่ากับข้าวหรือว่าขนม
นึกว่ากับข้าวเออแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเป็นโอกาสดีที่เวลาวิ่งออกไปดูแล้วอ้อสิ่งที่หิ้วมาจะเป็นขนมเป็นของฝากเพราะว่าช่วงนี้พ่อไม่ดื่ม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเด็กได้ดีใจมากในช่วงเข้าพรรษาเพราะว่าลูกๆหลานๆจะได้เห็นคุณพ่อเนี่ยหน้าตาแจ่มใส
อืม ค่ะ
นะไม่ทะเลาะไม่โมโหร้ายนะไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับครอบครัว
อืม
อันนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะ
ค่ะอย่างที่เราบอกก็คือถ้าดื่มแล้วขับผลกระทบต่างๆมันเกิดความสูญเสียแล้วบางกรณีหรือว่าบางเคสผอมันเรียกคืนมาไม่ได้จริง
มันมันยากฮะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นแล้วขึ้นเลย
ๆอืม
เว้นแต่ว่าจะมา ปรับเปลี่ยนบางอย่าง
ค่ะ
นะเพื่อแก้ไขให้มันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก นะ เอ่อความสูญเสียเนี่ยมันมันไม่ใช่เกิดเฉพาะคนที่ดื่มเท่านั้นนะ บางครั้งมันลุกลามบานปลายไปถึงเจ้าของเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนที่เราทำงานร่วมกับเขา
ค่ะ
นะอย่างล่าสุดเนี่ยมีมีข่าวที่คนขับรถบรรทุก อ่าก๊าซออกซิเจนนะเต็มคันรถเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็แถวแถวอุดมสุขเนี่ยไม่ไกล
ดื่มเหมือนกันไหมคะ
ก็ไม่รู้สิว่าเห็นนักข่าวไปสัมภาษณ์
ค่ะ
แกก็บอกว่าดื่มไปแค่สองสามขวดเอง
สองสามขวดเอง
เออเมาหรือเปล่าเขาถามว่าเมาบอกแก
เมาปะ
บอกแกก็บอกไม่เมา
ไม่เมาแต่สองสามขวดเอง
ใช่แต่สภาพของแกคือขับรถบรรทุกทั้งคันเบิ่มเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปในทางด่วน เป็นทางด่วนพิเศษอะ
ค่ะ
แล้วก็ ปกติเวลาเข้าทางด่วนมันก็ต้องมีที่ที่ชำระเงิน
ใช่มันจะมีช่อง
เออ
ช่องเข้าไป
เออช่องเป็นที่ช่องชำระเงินค่าผ่านทางอะนะแต่พี่แกก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่คิดจะผ่านช่องชำระเงินเฉยๆอะ
ไปตรงไหนคะ
กวาดตรง ตรงไปที่ตู้ ตรงกลางเลยนะ
อ้าวแล้วคนตรงนั้นที่คอยจ่ายเงินตรงนั้นเป็นยังไงพอ
ก็วันนี้ดีฟอร์ละ
กระโดดกระโดดหนีแทบไม่ทันไหมคะตรงนั้น
ก็โชคดีที่เขารู้เขารู้ทัน เพราะเหตุการณ์แบบเนี้ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดมันเคยเกิดมาก่อนละเขาเลยสร้างเสาคอนกรีตอะ
ค่ะ
เสาใหญ่ๆอะสีหลักกลมๆเนี่ย ซึ่งมีอยู่สองต้นนะก่อนที่จะไปถึงตู้เก็บตังค์ เอ่อสมัยก่อนก็มีคนถาม
มีไว้ทำไม
มีไว้ทำไม ตอนนี้คงได้คำตอบนะครับว่าว่าก็มีเอาไว้จัดการกับคนที่
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะอย่างคนขับรถคันนี้
ค่ะ
ซึ่งดูจากสภาพแล้วผมว่า เมาแอเลย
ซึ่งเห็นบอกว่าเคสนี้ก็คือเกิดที่จังหวัดสมุทรปราการนะผอนะตรงทางด่วนเขาบอกว่าเขาบอกว่าตรงนี้คือ
ครับ ด่วน
มาส่งของใกล้ๆแค่นี้ดื่มนิดหน่อย แล้วก็แค่เบียร์เองแล้วที่สำคัญคือสภาพเมาไม้พูดจาแทบจะไม่รู้เรื่อง
มีคำอะไรใหม่บ้างฮะ
เนี่ยคำเดิมๆใกล้แค่นี้
อืม
ดื่มนิดหน่อยแค่สองขวด
อืม
ก็ไม่ได้เมา
แล้วคนที่ดื่มแล้วพูดว่าไม่เมาเราเชื่อได้ไหม
อันนี้เชื่อไม่ได้ค่ะ
เชื่อไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้คือผมเคยเจอนะตอนทำงานอยู่ สมัยก่อนนะก็ขนาดแขนน่ะขาดไปข้างหนึ่งละ พยาบาลถามว่าลุง เมาหรือเปล่า
ไม่เมา
ไม่เมา นะฮะ บางรายก็ ตัวเองอะนอนจมกองเลือดอยู่ใน พื้นถนนแล้ว นะกลิ่นสุราได้คลุ้งหมดเลย นะหน่วยรถกู้ชีพกู้ภัยไปถึงถามว่าเมาไหม ก็ขาติดอยู่ข้างในแกก็ยังบอกไม่เมาฮะไม่เมานะอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์เอานี้เรากลับมาที่เคสเนี่ย
ค่ะ
เออวันที่เกิดเหตุเนี่ยผมติดตามข่าว ผมนึกถึงบริษัทบริษัทหนึ่งขึ้นมาทันทีเลย
บริษัท
ที่อยู่ที่บาง
บริษัทอะไรคะ
บางบัวทอง
ค่ะ
เจริญมิตร
อืม
ครั้งนั้นเนี่ย ลูกจ้างของบริษัทเจริญมิตรเนี่ยขับรถไปส่งถังน้ำ เคสนั้นเนี่ยไม่ได้ดื่ม นะแต่ว่าเข้าใจว่าก่อนหน้านี้อาจจะดื่ม แต่ระหว่างทางอ่ะเสียหลักชนกับรถบรรทุกหกล้อที่เป็นรถส่งเด็ก ตอนนั้นไปเกิดเหตุที่แม่สอดตากนั่นนะก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ค่ะ
ผมนึกถึง เฮียเจ้าของบริษัทเนี่ยแกทุกข์ใจมาก บอกว่า ทำมาตั้งนาน เงินทองที่หาได้เนี่ย วันนี้ต้องเอามาใช้กับ ชดเชยเยียวยา
ไปจ่าย
ใช่
เขา
คือคนที่เป็นเจ้าของบริษัทก็เป็นทุกข์
ค่ะ
ไอ้คนที่เป็นคนขับรถตอนนั้นก็เป็นทุกข์ทุกข์ขนาดไหนรู้ไหมนอนไม่ได้กินไม่ได้ ไปหลายวันเพราะไปทำคนอื่นเขาตายทั้งเยอะนะนะ เคสนี้ก็เหมือนกันนะผมคิดว่าเจ้าของบริษัทก็น่าจะหนาวหนาวร้อนร้อน
แต่โชคดีที่เคสนี้ที่บอกคือไม่มีผู้เสียชีวิต แต่ว่าไอ้เขาบอกว่าเป็นรถหกล้อบรรทุกแก๊สโอ้โหน่ากลัวตรงนี้เลยผอค่ะ
ดูสภาพบรรทุก
บรรทุกแก๊ส
เต็มคัน
ถ้าแก๊สระเบิดจะเป็นยังไงไม่อยากนึก
มันตกลงมา
ค่ะ
ถังแก๊สแต่เป็นถังแก๊สออกซิเจน
ค่ะ
ถังยาวอ่ะ
อืม
มันตกลงมาแล้วมันก็ ระเบิดอยู่แต่เพียงแต่มันไม่ติดไฟ นะ ยังโชคดีที่มันไม่ลุกลามบานปลาย ถ้าเกิดมีส่วนใดส่วนหนึ่งมันปะทุขึ้นมาแล้วเกิด ติดไฟอย่างแรงนะฮะถ้ามีองค์ประกอบอื่นมาผสมเนี่ยเป็นต้นว่าน้ำมัน หรือแก๊สหุงต้มอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผมว่านี่นั่นน่ะ ลาบเป็นหน้ากองเลย เผลอๆเนี่ย ทั้ง
ทางด่วน
ทางด่วนในตรงนั้นนะลาบเป็นหน้ากองแน่นอน
ค่ะ
ดังนั้นคนที่อยู่ใน ตู้เก็บเงินผมว่าถ้าจะให้ดีคุณไปทำบุญนะทำบุญเยอะๆเพราะว่าคุณรอดตายหวุดหวิด
เห็นเห็น เห็น เสนอข่าวคือเป็นพี่ผู้หญิง
ใช่
เป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ก็ก็รอดตายเนี่ยถือว่าต้องไปทำบุญนะ
ค่ะ
สะเดาะเคราะห์สะเดาะนามให้มันชีวิตคือคือผมเห็นใจเขานะเวลานั่งเก็บตังค่าทางด่วนเนี่ย ก็ก็จะต้องมาเผชิญกับปัญหาเนี่ย
ค่ะ แล้วที่สำคัญคนขับไปทำของเขาเสียหาย ผอ. ตรงนี้ชดใช้เขาเท่าไหร่ แล้วที่สำคัญใคร ใครจ่ายอีก มีตังค์จ่ายไหม
ผมถึงบอกไง เจ้าของโรงงาน
ค่ะ
ตอนนี้เราร้อนหนาวๆแล้ว เพราะว่าที่เสียหายเนี่ยไม่ใช่แค่ทางด่วนเท่านั้น
ค่ะ
ไอ้ตรงทางด่วนเนี่ยเสามันช่วยก็ต้องไปทำเสาให้เขาใหม่ ตรงตู้เตอร์ที่มันอยู่ที่มันเละพัง อาคารส่วนนั้นก็ต้องไปซ่อมให้เขาใหม่ในสภาพดีเผลอๆตรงจุดนั้นหมดเป็นล้าน นะแล้วย้อนกลับมาที่รถบรรทุก
ค่ะ
เละทั้งหน้า
ก็เละเสียหายอีก
คันนั้นน่ะ ถ้าผมดูจากสภาพไม่น่าจะซ่อมได้ละ เพราะว่ามันพังแถบด้านขวาเนี่ย
เหมือนกับว่าเครื่อง เครื่องรถยนต์ก็พังไปด้วย
ใช่ใช่คือซ่อมมันอาจจะไม่คุ้มละก็สรุปก็ก็เป็นล้านอีกแล้ว
ค่ะ สองแล้วนะคะสองแล้ว
สองล้านละ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยถูกดำเนินคดี
อืม
มันมีอยู่อันหนึ่งที่มันเป็นปัญหาตอนนี้ที่จะต้องคำนึงถึง ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยผู้อื่น ข้อหาเนี้ย เมื่อ เจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ
รวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนถูกต้องแล้วเนี่ย แล้วส่งไปให้อัยการเพื่อส่งฟ้องเนี่ย ถ้าลักษณะแบบนี้ก็เข้าข่าย ที่เรียกว่าต้องถูกริบรถด้วย
อืม
เนื่องจากว่า มีลักษณะการขับขี่โดยไม่คำนึงถึงอะไรที่ว่าไม่คำนึงคืออะไร ดื่มสุราจนเมาไม้แล้วเข้าไปเขตทางด่วน นี่
รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองดื่ม
ใช่
ก็ยังขับรถ แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุ
ลักษณะแบบเนี้ย เมื่ออัยการเขาส่ง ข้อเสนอไปให้กับศาลเนี่ยเขาสามารถจะทำข้อเสนอได้ด้วยนะ
ค่ะ
เสนอศาลให้ริบรถด้วยนะ
ค่ะ ลิฟต์ก็คือรถบรรทุกคันนี้
ทั้งซาก
อืม
เสียไม่เสียก็ไปประมูลขาย เงินก็เอาเข้าหลวง มีคนถามผมเหมือนกันว่าถ้ากรณีที่ศาลท่านสั่งให้ริบรถเนี่ย เอารถไปทำอะไร ก็ประมูลขายนะเอาเงินเข้าเป็นเงินทางเข้าแผ่นดินเข้าแผ่นดิน
ประมูลขาย ค่ะ
นะก็สรุปก็คือ จ่าย แล้วก็จ่าย แล้วถามว่า คนขับอ่ะ สมมุติว่าเขาเรียกร้องค่าเสียหายสัก ห้าแสน คุณมีปัญญาจ่ายป่ะ
เอาตรง ตรงไหนมาเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่ผมยังไม่ได้ตามข่าวว่า
อืม
เขา ทำประกันไว้กับบริษัทไหนนะ
อืม ซึ่งตัวเองก็บาดเจ็บนะคะ
ใช่
เอ่อ ร่างกาย เพราะว่าเห็นเหตุการณ์นี้คือตัวเองก็โดนอัดก๊อปปี้ เพราะว่าด้วยความที่ชน ชนเข้าไปตรงนั้นสภาพก็คือแรง
ก็มันเป็นจุดที่คนขับนั่งอ่ะ
ใช่ ตัวเองก็บาดเจ็บ รู้สึกว่าคางอะไรก็แตก แล้วก็ตัวเองก็แบบเหมือนกับบาด บาดเจ็บหลายที่อะ
อืม
ก็ต้องมาชดใช้เขาอีก ตัวเองก็เจ็บอีก นี่นะคะ
ปัญหาคือมีปัญญาชดใช้เขาหรือเปล่า สอง ประกันภัยมีไหม
โอ้ อันนี้พอดีในข่าวไม่ได้นำเสนอ
เออสาม หลังจากนี้บริษัทนี้จะจ้างต่อไหม
อืม
คุณออนว่าคิดว่าหลังจากนี้บริษัทนี้จะจ้างคนคนขับรถคนนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะ ถ้าตัวเองเป็นเจ้าของก็คง ก็คงไม่ให้ขับ ต่อแล้ว
มันเป็นความเสี่ยง
ค่ะ ใช่
ถ้าลักษณะแบบนี้แปลว่าก่อให้เกิดความสูญเสียเสียหายกับบริษัท เงินกำไรที่ทำมาทั้งปีเนี่ย
เบื้องต้นใน สองล้านที่บอกกันเมื่อสักครู่นี้
ก็สูญไปกับเคสนี้เคสเดียวเพียงเพราะดื่มนิดเดียว
ก็หมดไปเลย ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คงมีคนคนรุมสวดนะฮะ ว่าเอ้ย ทำงานให้มันเสร็จแล้วไปนั่งดื่มที่บ้านไม่ได้ไง เออเห็นไหม นะเคสแบบนี้มันเกิดขึ้นหมดแล้ววันเล่านะท่านผู้ฟังครับ ที่เราต้องพูด บ่อยพูดย้ำๆเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นครับ สถานการณ์มันยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาอุบัติเหตุจากดื่มแล้วขับเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ เยอะไหมคะ
ก็ถือว่าเยอะฮะ เพราะว่าถ้าเราเอา เอ่อสถิติที่เขาเขารวบรวมนะ
ค่ะ
อย่างตำรวจเวลาเขาไปตั้งด่านทุกคืนเนี่ย เราดูจากฐานข้อมูลที่มีการรายงานเข้ามาเนี่ย ทุกคืนในประเทศไทยยังพบว่ามีคนดื่มเมาแล้วขึ้นบนถนน เพราะอะไรเวลาเขาตรวจก็เจอทุกทุกคืน อย่างกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยตอนนี้ก็เข้มงวดขึ้น ตั้งด่านสี่มุมเมืองฮะ
อืม ค่ะ
ดึกดึกดื่นดื่นใครที่ออกจากผับจากบาร์มาก็เตรียมใจเลย เพราะว่า ตำรวจเขาก็ต้องการที่จะลดความเสี่ยง ที่จะไม่ให้ไปเป็นอันตรายกับผู้อื่นดังนั้นการตั้งจุดตรวจสกัดคนดื่มสุราเนี่ยก็ต้องถูก จัดการอย่างต่อเนื่อง
อืม ก็ต้องเข้ม
นะ
เข้มงวดด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่จะไปว่าให้เขา
อืม
อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะผม ผมอยากให้คุณลองมองมุมกลับ มองมุมกลับ ถ้าบนถนนมีแต่คนเมา ถ้าบนถนนมีแต่คนขับรถเร็ว
ค่ะ
ถ้าบนถนนมีแต่คนขับรถย้อนศรผิดกฎหมาย ถ้าบนถนนมีแต่คนฝ่าไฟแดง แล้วตำรวจไม่ทำอะไร
ก็โดนว่าอยู่ดีนะผอ.
อ้าว แล้วเราจะมีกลไกนี้ไปทำไม ใช่ไหม ขณะเดียวกัน ทุกวันนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่กำลังพูดกันประจำเลยหมวดออกตำรวจออกมากวดขันเรื่องหมวกกันน็อก
อืมกันน็อก
อืม
ตั้งด่านบอกว่าโอ้ยเขาเรียกว่า อ่าหาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือบางคนเนี่ยก็มองว่า อย่างอื่นมีปัญหาเยอะแยะนะยาบ้าเต็มเมืองเอ่อ
ทำไมไม่ไปจับไม่ไปตรวจ
ทำไมไม่ไปจับไม่ไปบริการ มา ยุ่งกับเรื่องขี้ปะติ๋ว
อืมเรียกว่ามารีดไถเขาเรียกว่าคำว่ามารีดไถ
อืม ผมก็อยากนำเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วที่ตำรวจเขาทำงานเนี่ยเขาทำงานไปไถ่ยุทธศาสตร์ของประเทศ นะ วิธีการที่เขาทำนั้นก็เป็นคำสั่งที่รับมอบหมายมาจากกลไกระบบราชการที่มองว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องผลกระทบอย่างรุนแรง อย่างทุกวันนี้ คนไทยตายจากอุบัติเหตุนะเฉลี่ยนะ นาทีละสองคน
ทีละสองคนโอ้ค่ะ
อืม นะ
ตกวันละเกือบห้าสิบหกสิบคนได้อยู่นะคะ
ใช่ วันวันหนึ่งเนี่ยอย่างไม่ตายอ่ะสามสิบห้าคน นะ เราเคยได้รับรายงานตัวเลขวันหนึ่งเจ็ดสิบกว่าคน นะ เรา ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่สูญเสียมากสุดก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ยิ่งอยู่นะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเนี่ย มีทั้งรถยนต์รถบรรทุก รถบัสรถเมล์รถมอเตอร์ไซค์มีหมดแต่ว่าผลกระทบเนี่ยกลุ่มที่สูญเสียมากสุดคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะว่าอะไรมอเตอร์ไซค์มันเล็กไง
มอเตอร์ไซค์เล็กแล้วที่สำคัญมอเตอร์ไซค์เยอะด้วย
เยอะด้วย แล้วมอเตอร์ไซค์ก็มีความเสี่ยงด้วยตัวมันเอง นะตัวที่มันเล็ก ตัวที่มันต้องใช้การประคับประคองต้องทรงตัว
อืม ค่ะ
ตัวที่มันจะต้องขับขี่ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ของมันเนี่ยอย่างเบรกก็อยู่ที่มือ
ค่ะ
รถยนต์เนี่ยเบรกอยู่ที่ไหน
ที่เท้า
ที่เท้าเพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์จึงมีความจำเป็นต้องขับขี่ การควบคุมจะยากกว่ารถยนต์
ที่สำคัญไม่มีอะไรเป็นเกราะกำบังเหมือนรถยนต์ด้วย
ใช่ ไม่มีอุปกรณ์หุ้ม
ใช่ค่ะ
ก็ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ หนังหุ้มเหล็ก เนื้อหุ้มเหล็ก
เนื้อหุ้มเหล็กค่ะ
เออก็อันนี้แหละคืออันตราย
อืม
ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงตรงนี้มันก็เลยต้อง ทำหน้าที่ในการลดความเสี่ยง บางเรื่องอ่ะจำเป็นต้องมีการตั้งด่านตั้งจุดสกัด
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจคนทำงานนะครับ
อืม ค่ะเมื่อสักครู่นี้คือเคสรถบรรทุกชนในเขาเรียกว่าดื่มเหมือนกันอีกเคสหนึ่งก็น่าสนใจผอแต่เคสเนี้ยสูญเสีย
อืม เกิดที่ไหนนะฮะ
เสียชีวิตด้วยที่เลยค่ะวังสะพุง
อ๋อที่วังสะพุง
ใช่ค่ะเคสนี้คือหนุ่มเอ่อคนขับรถกระบะคันนี้อายุแค่สามสิบสี่ บอกว่าดื่มดื่มมาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าไม่เมา
ยังหนุ่ม
แต่ขับด้วยความเร็วเห็นดูย้อนไปในกล้องวงจรปิดที่เขานำเสนอตามสื่อต่างๆในทีวีนะคะขับมาด้วยความเร็วมากแล้วพอขับมาถึงณจุดเกิดเหตุคือด้านหน้ามีลุงขี่จักรขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้า เขาบอกว่าเขามองเขามองเห็นแหละแต่มันมันเร็ว ชนแบบว่าลากลุงคนนี้ค่ะไปแล้วก็ เรียกว่าลุงก็เสียชีวิตคาที่ ที่สำคัญรถกระบะคันนี้ยังพุ่งไปยังร้านค้าเสียหายไปอีก ก็เรียกว่าทั้งเสียหายทั้งร้านค้าทรัพย์สินแล้วก็ทำให้ลุงเสียชีวิต เรียกว่ากระดูกหักแล้วก็เหมือนกับว่าไส้อะไรต่างๆ คือด้วยความแรงของรถคันนี้อะค่ะ จากการดื่มเหมือนกัน
คือ คือคนขับบอกว่าเล็กดื่มเล็กน้อย
ดื่มเล็กน้อยไม่เมา
ไม่เมา
ใช่ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังเข้าใจไม่ครบนะ คือเวลาดื่มเนี่ยอวัยวะแรกที่ แอลกอฮอล์เข้าในร่างกายแล้วจะเล่นงานนะ คือสมอง คือคือมันจะไปทำปฏิกิริยาในการที่จะ
ค่ะ
ทำให้การรับรู้เนี่ยลดลง สายตาที่เคยมองเห็นชัดก็จะเริ่มพร่ามัว
ค่ะ
ลิ้นปากที่เคยพูดจาดีก็จะเริ่มพูดรัวนะ ความรู้สึก ผิดชอบชั่วดีก็จะลดลง แล้ว
สติก็ลงนะ
สติพอสติไม่มีปุ๊บ ก็การกระทำหลายๆอย่างก็ไม่ได้อยู่ในการควบคุมเช่นเดียวกับขับพอขับนี้ก็ขับเร็วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะขับเร็ว
พอขับเร็วเขาก็นึกว่าช้า เขาก็จะแยกไม่ออกว่าอันไหนคือช้าอันไหนคือเร็ว แต่จริงๆแล้วเท้าก็กดเอากดเอา
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วผมไม่ค่อยเจอเลยฮะว่าคนดื่มสุราแล้วขับรถช้าเนี่ยไม่ค่อยมี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า สาเหตุที่พูดเช่นนี้เพราะผมยังไม่เคยรับรายงานว่าอีกหนึ่ง
อืม
มีป่ะ
ค่ะ
ขับเร็วเป็นหลักคนที่ดื่มสุรานะและทีนี้พอพอร่างกายเรารับรู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรเมื่อคนบนถนนเขามีอยู่ด้วยเนี่ยเป็นต้นว่ารถมอเตอร์ไซค์รถจอดคนเขาชนิดก็จะควบคุมรถไม่อยู่
ค่ะ
นะก็จะชนเอาได้โดยง่าย
ที่สำคัญคือตอนนี้เกิดเวลากลางคืนด้วย
ใช่
มองก็ไม่เห็น
คือคือสายตาคนเราเวลากลางคืนด้วยตามปกตินะ
ค่ะ
ที่ไม่ดื่มนะ พอเป็นกลางคืนปุ๊บเนี่ย การ บอกระยะห่างใกล้ไกลก็จะเริ่มมีปัญหาละเนื่องจากว่า สายตาเราจะวัดจากแสงสะท้อนกับ ตอนกลางวันเราจะเห็นว่าแสงไปกระทบกับมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นวัตถุแล้วสะท้อนมาเข้าตาเราเราก็จะจำแนกเอาได้เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยภาพมันเกิดอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มันก็จะประมวลผลสมองจะประมวลผลว่าใกล้หรือไกล
นั่นคือตอนมีสติอยู่
ใช่แต่พอกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดมันเหลือแค่ไฟดวงเดียว ที่สะท้อนกลับมา
ค่ะ
มันแยกไม่ออกหรอก ขนาดไม่ดื่มนะขนาดไม่ดื่มยังแยกไม่ได้ว่าใกล้หรือไกล
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อไปดื่มเข้าไปอีกก็จบกันพอดี ดังนั้นมันจึงเกิดปัญหาตามมาอย่างเงี้ย และที่สำคัญถามว่าชนเขาตายเนี่ย
ใช่ ลุง ลุงก็เสียชีวิตไปที่สำคัญร้านค้าเห็นเจ้าของร้านบอกว่าตกใจมาก แล้วก็ที่สำคัญคือค่าเสียหายเขาประเมินแล้วประมาณเบื้องต้นนะคะ เจ็ดแสนค่ะ
เตรียมเงินไว้เลยอย่างน้อยหนึ่ง
อันนี้คือเฉพาะร้านค้าไม่เกี่ยวกับการชดเชยเยียวยาลุงผู้เสียชีวิตเลยนะคะ
อืม ก็เตรียมไว้เลยหนึ่งล้านเงินสด
ค่ะ
แล้วก็ต้องถามกลับอีกอ่ะ มีปัญญาจ่ายหรือเปล่า
อืม
อย่าไปคิดชะล่าใจนะฮะว่าว่ามีปัญญาจ่ายนะฮะ ประกันจะจ่าย ผมอยู่ในแวดวงนี้มานาน ทั้งคนที่ก่อเหตุก็ไม่มีปัญญาจ่าย ทั้งคนที่ประสบเหตุก็ไม่รับเงินชดเชยเยียวยา เห็นมาประจำ
เห็นผอ.บอกว่า เคยเจอเคสที่คล้ายๆเหตุการณ์แบบนี้แหละเสียชีวิตจนหลายปีผ่านไปยังไม่ได้เงินสักบาทก็มี
ก็ศาลก็สั่งฮะ ฟ้องจนหมด ไม่รู้กี่ปีอะ
ค่ะ
ศาลก็สั่งก็ได้ใบกระดาษมาใบหนึ่ง ท้ายสุดก็เงินชดเชยเยียวยาก็ไม่ได้ นะ บางรายซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะ ผ่านไปสิบปีสลึงหนึ่งก็ไม่ได้บาทเดียวก็ไม่ได้ ลูกตายเป็นหนึ่งราย
อืม
อย่างงวดที่แล้ว น้อง ที่ถูกรถชนนะ
ค่ะ
ที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะ ถ้าก็ นอนพิการอยู่บนเตียงอ่ะสิบกว่าปี จนกระทั่งน้องเขาเสียชีวิตเลยอ่ะ
อันนี้คือในฝั่งของผู้ได้รับผลกระทบ
ใช่
แล้วถ้าฝั่งคนที่กระทำล่ะคะคนที่ดื่มแล้วขับล่ะคะผอ.เขาเหมือนกับว่าเขา ทำยังไงให้เขาเลิกพฤติกรรมนี้รวมถึงความสูญเสียที่เขาต้องต้องหาเงินมาชดเชยเยียวยาให้เขาเลิกพฤติกรรมนี้ค่ะผอ.
คนเมาส่วนใหญ่อ่ะ คนนักดื่มส่วนใหญ่ไม่ได้คิดถึงจุดนี้
สงสารผู้ได้รับผลกระทบจังเลยค่ะเพราะเขาไม่รู้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์อ่ะ
พอ พอเกิดเหตุเสร็จก็จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ ไม่มีเงินจะไปชดเชยเยียวยา บางรายต้องย้ำนะหาเช้ากินค่ำเลิกจากงานรับเหมาก่อสร้างนะไปก่ออิฐถือปูนบางรายก็ไปรับจ้างทำงานเสร็จกลับมาก็แวะดื่มแวะฉลองแล้วก็มาขับรถ
ค่ะ อืม
แล้วถามว่าเกิดเหตุแบบนี้ไปฆ่าคนตายหนึ่งคนเนี่ย แล้วจะให้เข้าเงินที่ไหนมาชดเชยเยียวยา นี่แหละคือปัญหาที่เราเคยพูดกันเมื่อหลายปีก่อนว่า
ค่ะ
ดื่มแล้วขับนับเป็นฆาตกร
อืม
จำได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่ามันก่อให้เกิดความสูญหายเสียหาย แล้วท้ายสุดเนี่ย เหล่าบรรดานักกฎหมายก็ไปแก้ไขปรับปรุง ว่าถ้าพิสูจน์ได้อีกว่า ตั้งใจดื่มแล้วดื่มแล้วยังมีการขับรถ
ขับเร็วประมาท
ประมาทย้อนสอนหรือว่ามีอะไรที่เป็นเป็นพฤติกรรมที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยก็เสนอให้ศาลเนี่ยริบรถ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยคือคือไปอีกถ้าโดนลักษณะแบบนี้ก็แปลว่าไงฮะ เคสแบบนี้จะโดนมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วเพราะว่าไม่นานมานี้ทางมูลที่เมาไม่ขับเขาก็
ค่ะ
มีเวทีพูดคุยกับเหล่าบรรดา
อืมอืม
อัยการ
ค่ะ
ซึ่งมีหนังสือจากสำนักงานเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยท่านรองอธิบดีเนี่ยเซ็นส่งแจ้งไปยังสำนักงานจังหวัดทั่วประเทศ ว่าให้ใช้มาตรฐานเดียวกันคือเมื่อ พบว่ามีคดีขึ้นมาเนี่ย หากพิจารณาแล้วเข้าข่ายนะฮะ ขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นเนี่ย ก็สามารถเสนอให้ริบรถได้
อืม
นั่นก็แปลว่าลักษณะนี้ รถที่เคยเป็นยานพาหนะทำมาหากินก็จบ
เป็นกระบะคันนี้ก็โดนยึดไป
ถ้าเป็นรถขนบรรทุกสิ่งของ
ค่ะ
ผลไม้ไปตลาดส่งลูกสู่เมียไปโรงเรียนจบ
ก็จะไม่มีจะมีรถใช้ละ
รถคันนี้ก็โดนริบ ไม่มีรถใช้
ค่ะ
ก็ผ่อนกุญแจไป แต่ถ้าสดแล้วก็แปลว่าไม่มียานพาหนะใช้งานละ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องพึงระวังนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แล้วผมเองคิดว่าไม่ได้เพิ่งเกิดนะเกิดขึ้นทุกวัน ล่าสุด ก็ล่าสุดก็เกิดขึ้นที่ลพบุรีใช่ไหม ก็ผมเองก็เศร้าใจนะฮะ รวมถึง สะท้อนปัญหานี้ไปยัง บริษัทต่างๆที่มีลูกจ้างพนักงานแล้วยังเป็นนักดื่มอยู่ ขอให้ท่านคำนึงอยู่เสมอว่าท่านมีความเสี่ยงนะครับ ก็ลองหาทางแก้ไขดูนะครับถ้าคิดจะหาทางแก้ไขก็ลองเข้าไปดูเว็บไซต์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์งดเหล้าเข้าพรรษาหรือวิธี เลิกเหล้า
อืม
ก็ลองติดต่อดูมันมีหลายช่องทางครับ
ค่ะเพราะว่าตอน ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่ออกมารณรงค์ให้ใช้ช่วงของเข้าพรรษานี้นะคะสามเดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นชีวิตในการลดละเลิกในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะทำให้ชีวิตของท่านเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วครอบครัวก็สงบสุขแล้วก็ที่สำคัญคือความปลอดภัยทางถนนก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาลงอีกแล้วค่ะผอ.คะเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะทุกท่านสามารถติดตามได้ในช่องทางของ YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุแล้วก็ช่องทาง Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ